สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมาทำการทดสอบ จะมาทำการรีวิวเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Acer รุ่น X หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ เค นะครับคุณผู้ชมครับ สภาพเครื่องนะครับยังคงใหม่แล้วก็สวยงามนะครับคุณผู้ชมดูพลาสติกนะครับ พลาสติกยังห่อหุ้มอยู่เลยนะครับยังไม่ได้แกะออกเลยนะครับพลาสติกนะครับยังห่อหุ้มอยู่เลยแล้วตัวนี้มีกระเป๋านะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ มีกระเป๋ามาพร้อมเลยนะครับสำหรับเจ้า Acer ตัวนี้สภาพใหม่กิฟเลยครับเนี่ยครับถ้าลอกถ้าลอกพลาสติกออกก็จะใหม่ทีเดียวนะครับ นี่คือ Acer Projector X หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ เค นะครับสำหรับตัวนี้นะครับสเปคนะครับ ความสว่าง สองพันสามร้อย ลูเมนครับ Contrast Ratio สองพัน ต่อ หนึ่ง ความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือว่า XGA นะครับคุณผู้ชมครับ Acer Projector X หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ เค นะครับความสว่าง สองพันสามร้อย ลูเมนครับสภาพเครื่องนี้ยังคงใหม่กิฟครับยังไม่ได้ลอก พลาสติกที่ห่อหุ้มนะครับถ้าลอกออกนี้จะใหม่กิฟเลยนะครับที่สำคัญนะครับมีกระเป๋ามาด้วยนะครับคุณผู้ชมครับอุปกรณ์ก็ มีสายเสียบคอมพิวเตอร์ให้นะครับคุณผู้ชมครับสินค้ามือสองนะครับ สองพันสามร้อย ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับในส่วนของช่องต่อต่างๆด้านหลังนะครับก็จะมี เอ วี แล้วก็ วี จี เอ เท่านั้นนะครับตัวนี้นี่ครับ ช่องต่อ วี จี เอ นะครับต้องใช้สายแปลงนะครับแปลง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับเนื่องจากว่าผมใช้ เจ้าเครื่องเล่น Blu-ray Disc เป็นเครื่องอ่านไฟล์นะครับใช้ Blu-ray Disc เป็นเครื่อง Media Player ในการอ่านไฟล์จากฮาร์ดดิสก์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมทดสอบนะครับเปิดไฟไว้เลยนะครับนี่ครับมาดูกันนะครับเปิดเครื่อง สองพันสามร้อย ลูเมนครับคุณผู้ชมครับแต่ฉายเข้ากำแพงแล้วก็เปิดไฟนีออนไว้สู้แบบนี้เลยครับ ไฟนีออนอยู่หน้าจอแบบนี้เลยมาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับโน่นแหละครับคุณผู้ชมครับ เปิดไปแล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูแสงที่พุ่งออกมานะครับคุณผู้ชมครับ สองพันสามร้อย ลูเมนนะครับ Acer X หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ เค นะครับ สองพันสามร้อย ลูเมนครับปล่อย ลำแสงออกมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับอ้าวมาทดสอบกันเลยครับคุณผู้ชมครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับนี่ครับคุณผู้ชม ผมใช้เครื่องเล่น Blu-ray Disc Samsung ในการอ่านไฟล์ภาพยนตร์นะครับมากันเลยครับคุณผู้ชมครับทดสอบนะครับคุณผู้ชมมา เอาละครับทดสอบแล้วครับทดสอบเปิดไฟคุณผู้ชมดูภาพครับ โอ้โหคุณผู้ชมนี่ หลอดไฟนีออนกลมอยู่ตรงนี้หลอดหนึ่งแล้วคุณผู้ชมดูภาพครับอือหื สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับดูภาพโอ้โหมาดูใกล้ๆกันครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้า Acer X หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ เค ตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับสุดยอดดูลำแสงครับ สองพันสามร้อย ลูเมนครับคุณผู้ชมครับ เปิดไฟไว้แบบไม่กลัวไฟเลยทีเดียวครับดูครับ ดูความแจ่ม ดูความสว่างของโปรเจคเตอร์ สองพันสามร้อย ลูเมนครับคุณผู้ชมครับโอ้โหแสงแรงเกินตัวครับ ตัวนี้รองรับระบบภาพ สาม ดี หรือว่า สาม มิติด้วยนะครับคุณผู้ชมครับดูลำแสงครับ ให้ดูกันจะจะให้ดูกันด้านหน้าตรงๆเลยครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมจะได้พิสูจน์ด้วยสายตาของท่านเองครับ แล้วดูภาพนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โห สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Acer X หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ เค นะครับ สองพันสามร้อย ลูเมนเท่านั้นแต่คุณผู้ชมดูครับเปิดไฟนีออนสู้เลยครับแล้วคุณผู้ชมก็ดูภาพ ด้วยสายตาของท่านเองนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้รองรับระบบภาพ สาม ดี นะครับคุณผู้ชมครับดูครับ อ่าคุณผู้ชมดูโลโก้นะครับนี่ครับ สาม ดี นะครับ ดี แอล พี Projector นะครับนี่คือ Acer X หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ นะครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับดูภาพครับคุณผู้ชมผมไม่ได้โม้นะครับคุณผู้ชมครับ ให้ทุกท่านดูด้วย สายตาของท่านเองนะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดภาพแจ่มชัดแจ่มสว่างครับฉายเข้ากำแพงบ้านและเปิดไฟไว้นะครับคุณผู้ชมโอ้โห Acer X หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ นะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆครับ อือหือ ดูลำแสงที่พุ่งออกมาครับพุ่งจาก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 ออกมาเลยครับคุณผู้ชมครับดูสิครับโอ้โห โปรเจคเตอร์มือสองของดีราคาถูกที่มีคุณภาพนะครับจากช่อง Sisaket Channel ครับคุณผู้ชมครับ ดูครับให้คุณผู้ชมดูแบบจะๆไปเลยครับคุณผู้ชมครับ มาดูกันตรงนี้แหละครับคุณผู้ชมผมไม่ได้ พูดหรือคิดไปเองแบบมั่วๆครับให้ทุกท่านดูแบบแสงความแจ่มความสว่างกันไปเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับดูเอาครับ ดูลำแสงที่ปล่อยออกมาครับนี่คือ Acer X หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ เค นะครับ สองพันสามร้อย ลูเมนครับ Contrast Ratio สองพัน ต่อ หนึ่ง ความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือว่า เอ็กซ์ จี เอ นะครับ โอ้โหพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยครับคุณผู้ชมดูนะครับดูความแจ่มดูความสว่างนะครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดของจริงครับนี่แหละครับ Acer ดี แอล พี Projector Projector สาม มิติหรือว่า Projector สาม ดี ครับดูภาพครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห คุณผู้ชมดูเองก็แล้วกันนะครับสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ อือหื สุดยอดมากๆครับคุณผู้ชมครับตัวนี้สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห คุณผู้ชมดูนะครับพลาสติกยังคงห่อหุ้มอยู่เลยนะครับสภาพ กิ๊บเลยครับคุณผู้ชมครับ แล้วดูความคมชัดนะครับคุณผู้ชมครับ ความคมชัดของภาพนี่ มีมิตินุ่มลึกจริงๆครับคุณผู้ชม สุดยอดเลยครับคุณผู้ชมครับนี่คือ Acer X หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ นะครับคุณผู้ชมครับความสว่าง สองพันสามร้อย ลูเมนครับ Contrast Ratio สองพัน ต่อ หนึ่ง ความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือว่า เอ็กซ์ จี เอ นะครับคุณผู้ชมครับสภาพเครื่องยังไม่ได้แกะพลาสติกเลยนะครับที่อยู่ด้านบนนะครับ และคุณผู้ชมดูคุณผู้ชมดูลำแสงนะครับที่ปล่อยที่พุ่งออกมาครับ นี่แหละครับคือความแจ่มนี่แหละครับคือความสว่างของจริง ของแท้แน่นอนจากช่อง Sisaket Channel นะครับคุณผู้ชมครับมามาดูชั่วโมงหลอดนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูชั่วโมงหลอดว่า ใช้ไปกี่ชั่วโมงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับมาดูกันเลยนะครับชั่วโมงหลอดมา อ่ามาดูชั่วโมงหลอดใกล้ๆกันนะครับคุณผู้ชมครับ ชั่วโมงหลอดใช้ไปแค่ห้าร้อยห้าสิบเอ็ดชั่วโมงเท่านั้นเองครับคุณผู้ชมครับอ่าตัวนี้ใช้ได้อย่างต่ำก็ สัก ห้าพัน ชั่วโมงแล้วครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับกำลังทดสอบเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Acer รุ่น X หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ K ความสว่าง สองพันสามร้อย ลูเมน Contrast Ratio สองพัน ต่อ หนึ่ง ความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือว่า เอ็กซ์ จี เอ นะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับเจ้า Acer ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับเสนอขายในราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ